ใช้ก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ มีหม้อมีจาน อืมยังใช้ได้อยู่นะครับ มีมีดนะครับ และมีขวดน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ช้อน อือ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็น กระบอกน้ำนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เตรียมข้าวเตรียมของแล้วนะครับ ผมจะพาพี่ๆดู เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับก็มีอีกหลายๆอย่างที่ผมยังดูไม่หมดนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆให้พี่ๆได้เห็น ทีละนิดนะครับ